สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Skytime ข่าวภาคค่ำ
เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ เจ้าของโพสต์กล่าวว่าจะมีน้ำท่วมขังทุกครั้งที่ฝนตกเป็นระยะทางกว่า 70-100 เมตรเลยทีเดียวนะฮะ ความลึกก็ 20-40 เมตรครับ เคยยื่นเรื่องของความช่วยเหลือไปแล้วหลายที่แล้วก็หลายรอบนะครับ เคยยื่นไปที่เทศบาลเมืองเก่านะฮะ ยื่นไปหลายปีเลยนะฮะ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาลเมื่อ 7 กุมภาพันธ์เนี่ย แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับ ไม่มีการแก้ไขกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ยังมีน้ำท่วมขังน้ำไม่ระบายนะครับ เดินทางลำบากแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่าด้วยนะครับ รบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าทำการช่วยเหลือด้วยนะฮะ เหตุเกิดที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับ อีกหนึ่งข่าวครับ มีแม่ค้าขอความช่วยเหลือนะฮะโดยมีแม่ค้าคนหนึ่งครับไปรับซื้อมังคุดจากตลาดไทยมานะฮะเพื่อมาขาย โดยข้อตกลงในการซื้อครั้งนี้คือ 44 ลังครับ ตนได้ถามไปว่ามังคุดเนี่ยมันจะเสียไหม แต่ผู้ขายบอกว่าไม่เสียนะฮะ เพราะว่าได้คัดผลที่เสียออกหมดแล้ว แต่เมื่อกลับถึงบ้านนะฮะก็ได้อัดวิดีโอในระหว่างเช็คสินค้า แล้วก็กลับพบว่าโดนยัดไส้มาครับ เมื่อโทรไปหาร้านที่ซื้อมาเนี่ยนะฮะก็ได้มีการบ่ายเบี่ยงแล้วก็ได้ด่ากลับมาอีกด้วยนะครับ ในตอนที่ซื้อเนี่ยตนได้บอกว่าไม่เอาตัวที่แห้งได้ไหม แต่คนขายบอกว่ามันมีแค่2ลังนะฮะ ตนจึงคิดว่าแค่นี้คัดออกก็ได้นะฮะ แต่เมื่อเช็คแล้วกลับพบว่าผลที่เสียเนี่ยนับ10ลังเลยทีเดียวนะฮะ ต่อมาทราบว่ามีคนเจอแบบนี้หลายรายแล้วด้วย ส่วนข่าวนี้ครับมากันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ใกล้กับโรงพยาบาลอุบลรัตน์นะฮะจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ พบหญิงสาวเนี่ยนะฮะสวมเสื้อสีชมพูนะฮะกำลังวิ่งข้ามถนนนะครับ แล้วก็ในขณะที่วิ่งข้ามถนนเนี่ยนะครับ มีรถสีขาวคันหนึ่งครับขับมาแล้วก็ชนเข้ากับผู้หญิงคนดังกล่าวครับ พอโดนชนแล้วก็ลุกขึ้นนะฮะแล้วก็เดินเข้าข้างถนนนะฮะผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้เดินเข้ามาดูนะฮะแต่รถคันที่ชนเนี่ยไม่มีใครลงมาดูเลยนะครับ สักพักก็ได้ขับรถไปครับไม่มีการลงมาสอบถามอาการผู้บาดเจ็บแม้แต่น้อยฮะ ต่อเนื่องกันที่ข่าวนี้ครับ มีคนโพสต์คลิปนะฮะ แล้วก็แจ้งว่ามีมิจฉาชีพนะครับ มาหลอกขายน้ำมันพืชให้พ่อค้า นี่นะฮะเจ้าของโพสต์นะครับโดยหลังจากหลอกขายแล้วก็ได้เชิดเงินหนีไปนะฮะวิ่งออกจากโรงพยาบาลพญาไท 3 ราวเกือบบ่ายโมงครับผู้ใดพบเห็นชายในคลิปเนี่ยรบกวนแจ้งเบาะแสนะฮะสำหรับบุคคลที่สามารถให้ข้อมูลจนนำไปสู่การจับกุมได้นะฮะโดยมีรางวัล 5,000 บาทนะครับจากภาพในกล้องเนี่ยเห็นต่อไม่ค่อยชัดนะครับหากใครพบเห็นก็ช่วยแจ้งเบาะแสกับทางตำรวจด้วยนะครับปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้ครับเมื่อ ถึงระยะของทางม้าลายเนี่ยกรุณา เว้นระยะนะฮะแล้วก็ชะลอความเร็วนะฮะแล้วก็สังเกตสัญญาณไฟจราจรด้วยนะครับอาจจะมีคนหรือมีเด็กเนี่ยนะฮะข้ามถนน ช่วงนี้คือช่วงเปิดเทอมนะฮะฉะนั้นจะมีเด็กนักเรียนเดินทางแล้วก็ข้ามทางม้าลายเป็นจำนวนมากนะฮะอย่างในคลิปเนี่ยมีผู้ปกครองกำลังพาเด็กเดินข้ามทางม้าลายนะฮะที่หน้าโรงเรียนเทศบาลจังหวัดชุมพรนะครับมีวินมอเตอร์ไซค์ขับรถด้วยความเร็วครับจนเกือบเฉี่ยวชนนะฮะผู้ปกครองแล้วก็เด็กนั่นเองครับโชคดีนะฮะที่ผู้ปกครองในคลิปเนี่ยหยุดเดินนะฮะก็อยากให้ช่วยขับรถกันอย่างระมัดระวังกันด้วยนั่นเองครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะครับรีบรีบส่งคลิปของท่านเข้ามากันเยอะๆนะครับทาง Skytime ข่าวภาคค่ำขอเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยเหลือ พ่อค้าแม่ค้าทุกๆท่านในการเพิ่มช่องทางการขายให้ฟรีเลยนะครับโดยท่านสามารถส่งคลิปความยาวไม่เกิน1นาทีบอกรายละเอียดของสินค้าและบริการที่จะชวนคนให้มาซื้อนะครับ บอกช่องทางการติดต่อซื้อขายและการจัดส่ง พร้อมทั้งส่งคลิปของท่านเข้ามาใน inbox แฟนเพจสำนักข่าว Skytime ครับเราจะนำคลิปของท่านไปออกอากาศโปรโมทให้ในช่วงข่าวของเรา เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศและทั่วโลกกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับข่าวในวันนี้แล้วกลับมาพบกับผมทัวร์เมธีวัฒน์บุญทรัพย์ได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ